สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาเห่อ palette นะคะ MUA ให้สาวๆได้ดูนะคะ ก็เป็นแพ็กเกจสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ก็แก้วได้มาจากเว็บสวย สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ก็เป็นสีที่แก้วเลือกเองนะคะ เป็นสีออกพาสเทล สีที่สามารถแต่งได้ทุกๆวันเลยนะคะ ก็จะเป็นสีโทนแบบนี้นะคะ ก็จะมีแปรงมาให้นะคะ เป็นสองหัวอย่างนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้ลองเลยนะคะ ก็เลยจะไม่ได้มา Review เนาะ เพราะว่าไม่รู้ว่าใช้ดีหรือเปล่านะ ติดแบบทนอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่ายังไม่รู้ เพราะยังไม่ได้ลองใช้นะคะ เนื้อ matte นะคะ เนื้อ matte matte นะคะ แล้วก็ matte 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 อยู่ห้าสีได้นะคะ นอกนั้นก็จะเป็น shimmer เนาะ ก็เดี๋ยวจะปาดให้ดูสักนิดนึงเล็กน้อย เป็นการเรียกน้ำจุ้ม เฮ้ย น้ำจิ้ม ก็จะมีแผลเล็กน้อย นี่ shimmer แบบสวยงามเลยนะคะ แบบนี้วิ่ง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  เอาสีน้ำตาลดีกว่านะคะ ก็จะเป็น matte กว่ามั้ง นี่เออ น้ำตาลนี่เป็นเนื้อ matte นะคะ ก็ผิวแก้วดำนิดนึงนะคะ ไปทะเลมา นี่ เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวจะสวอชสีให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้เอามาเห่อกัน อ่าค่ะ ก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นของ MUA นี่เป็นของประเทศอังกฤษนะคะ ให้ดูก่อนนะคะนี่ค่ะ ก็คือตัวต่อมากันเลยนะคะ เป็นแบรนด์เซรั่มนะคะ ยี่ห้อ Divoi นะคะ ก็ชื่อ Divoi นี่ก็มาจากคำว่า Divoi นะคะ เพราะว่าในงานที่เปิดตัวที่พี่อ้ำพัชราภาเปิดตัวเนาะ เขาก็พูดว่า Divoi นี่มาจาก Divoi มั้ง อันนี้เขาตลกกันหรือเปล่าไม่รู้นะคะ อันนี้เป็นเซรั่มนะคะที่พี่อ้ำพัชราภาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะก็แก้วได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็เลยจะมาเปิดให้สาวๆใน YouTube เห็นกันนะคะ ก็ราคาแพงอยู่นะคะสำหรับเซรั่มตัวนี้ กับขนาดที่ก็ใหญ่นะ ถ้าสำหรับที่มือแก้วเห็นอย่างเงี้ย คือมันใหญ่ขวดใหญ่แต่น้ำข้างในมันก็ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ลองนะคะ ก็เป็นแพ็กเกจหรูมากเข้ามาอยู่ในกล่องแบบนี้ให้เลยนะคะ ก็ราคา สองพัน กว่าบาทนะ ที่เขาขายกัน ก็อันนี้เป็นเซรั่มนะคะ ก็ช่วยพวกเรื่องหน้ากระจ่างใสผิวขาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลองก็เลยยังไม่รู้นะ แต่ว่าหลักๆก็ช่วยให้ผิวขาวและกระชับรูขุมขน ลดริ้วรอยหน้าเด้งอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับเธอให้ดูกันค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ค่ะก็ขยับมาเห่อกันอันต่อไปนะคะเป็น Biore นะคะทั้งเซตเลยนะคะได้มาเยอะมากเลยนะคะจากเว็บ จีบัน ดอท คอม นะคะเพราะว่าไปประกวดไม่ใช่ไปประกวดไปเล่นกิจกรรมกับเขานะคะกับ การที่แบบว่ารีวิวเออเจ้าตัวนี้ไปรีวิว ว่ามันใช้ดีจริงๆอันนี้คือ confirm เลยสำหรับเจ้า Biore ตัวนี้นะคะเป็น Makeup รีมูฟเวอร์ แบบ Liquid นะคะใช่แล้วมันใช้ดีมากๆคือแบบล้างเครื่องสำอางได้สะอาดอันนี้คือใช้แล้วบอกว่าดีจริงนะคะสำหรับอันนี้ได้เป็นเซตนี้ทั้งเซตเลยนะคะเพราะว่าติดหนึ่งในสิบนั่นเองอันนี้นะคะที่ได้มาก็เป็น Biore ยู วี Aqua นะคะลิปนะคะเป็นแบบกันแดดเติมระหว่างวันได้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะก็ได้มาด้วย แล้วก็ได้ตัว Love ตัวนี้มาอีกก็เป็นสาม อันแล้วนะคะเพิ่งอันแรกยังใช้ไม่หมดเลยที่ได้มาจากป้าพิมพ์ก็อันนี้เป็นตัวที่สามที่ได้มาเนาะก็ตุนไว้นะคะเพราะว่าเห็นก็เลยอยากร่วมกิจกรรมสำหรับเจ้า Biore นะคะ Biore นะคะ Perfect My Cleansing Liquid นั่นเองขนาดสองร้อยสามสิบมิลอันนี้รู้สึกจะประมาณสี่ สี่ร้อยกว่าบาทนะคะถ้าซื้อเอง ถ้าไปซื้อตามวัตสันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ตัวต่อมาก็ได้เป็นเจ้าโฟมล้างหน้า Biore Facial Foam Peel Smooth Bright นะคะเป็นสูตรสครับนะคะเป็นสครับใช่ช่วยลดสิวเซียนนะคะตัวนี้ขนาดห้าสิบกรัมนะคะที่ได้มานะคะแล้วก็อย่างสุดท้ายเป็นเป็น Biore Perfect Cleansing นะคะ Cotton แผ่น cotton เช็ดทำความสะอาดผิวหน้านั่นเองนะคะก็เป็นแบบ เออเนี่ยแผ่นแบบพี่แพรรี่พายเนี่ยเขาเช็ดอยู่ก็คือเป็นก็มาเฮอกันให้ดูว่า มีสี่สิ่งนี้เพิ่มเข้ามาอยู่ในครอบครองแล้วนะคะก็นี่เขาให้มาสำหรับ Biore ก็มีเท่านี้นะคะที่จะเอามาเห่อกันนะ ค่ะก็จะมาเห่อกันนะคะอันนี้ก็เป็นของ Number seven นะคะยี่ห้อ Number seven ก็แก้วได้ไปงานเปิดตัวเขาสาวๆได้รู้อยู่แล้วนะคะเปิดตัวสองตัวนี้นะคะเป็นเซรั่ม เซรั่มออกใหม่ของเขานะคะจะเป็นช่วยเรื่องลดริ้วรอยนะคะหน้ากระจ่างใสอะไรอย่างเงี้ยจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ตัวนี้คือลองใช้ทั้งเซตนี้อยู่นะคะตอนนี้แต่ว่าจะมาเฮอกันอีกรอบนึงนะคะก็อันนี้เป็นเซรั่ม day และ night cream นะคะก็ตัวนี้นะคะจะรวมกันอยู่ในกล่องเดียวราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะอันนี้ก็ใช้ดีก็คือบอกได้ว่าใช้โอเคนะคะเหมาะกับแก้ว นะก็เหมือนกึ่งกึ่งรีวิวนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมารีวิวกันแบบอีกทีหนึ่งแล้วกันก็สองตัวนี้จะเป็นตัวเก่าของเขานะคะเป็นตัวครีมครีมของเขานี่กลิ่นจะออกคล้ายๆกลิ่นมะลินะคะ ก็รู้สึกว่า มันหนักหน้าไปนิดนึงสำหรับเด็กวัยรุ่นนะคะ แต่ว่าราคาก็กระปุกละเก้าร้อยก็เหมาะกับสาวๆที่มีอายุนิดนึงนะคะ ก็ช่วยลดเรื่องริ้วรอยนะคะ ผิวหน้ากระจ่างใสแบบผิวหน้าเราดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมาเฮอให้ดูกันว่า number seven ก็มีตัวนี้ด้วยเนาะ เผื่อสาวๆยังไม่รู้นะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่จะมาเฮอกันเป็นตัว Eye Cream เป็นตัวนี้นะคะ เป็น Eye Cream จุกสีฟ้าแบบนี้นะคะ ราคาไม่แรงมากตัวนี้ก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สำหรับตัวนี้ก็จะถูกสุดเลยเป็น Eye Cream นะคะ ก็หมดไปเท่านี้สำหรับการเห่อ number seven นะคะ รุ่น Lip and Luminous นะคะ เป็นมีทั้งเซรั่มครีมแล้วก็ Eye Cream นะคะ ค่ะ ก็มาอย่างสุดท้ายนะคะ ที่จะเห่อกันก็คือนี่เลย เป็นพวกสครับนะคะ สครับผิวหน้า สครับผิวหน้านะคะ สครับผิวกาย แล้วก็ผิวหน้ามีหลายสูตรนะคะ สูตรลดสิว ควบคุมความมันผิวหน้านะคะ ผิวกายก็เนียนกระจ่างใส แล้วก็สูตรปรับผิวขาวให้กระจ่างใส อันนี้สำหรับผิวหน้า เอาไม่รู้ว่าใส่มาเว้นกันทำไมงง <laughs> อันนี้ผิวกายอันเดียวนะคะ ก็จะเป็นสีดำเข้มๆนะคะ ผิวหน้าก็จะอ่อนลง ก็อาจจะงงนี่คืออะไร ก็คือสครับจากเมล็ดกาแฟ ก็คือเมล็ดกาแฟบดนั่นเองนะคะ ก็จะมีแบบพอกดีท็อกผิวด้วยนะคะ แต่ว่าแก้วได้มาจากสาวๆในแฟนเพจที่น่ารักก็ขอบคุณมากๆเลยที่ส่งมาให้ลองนะคะ ก็เป็นสครับแบบนี้ ราคาไม่แพง ราคาย่อมเยานะคะ ก็เป็นสครับกาแฟนะคะ ก็ยังไม่เคยลอง แต่ว่าเพื่อนแก้วก็ชอบเอากาแฟมาสครับผิว แต่ว่าเป็นเมล็ดกาแฟที่แบบไม่ใช่แบบเนี้ย นางเอาเป็นแบบเมล็ดกาแฟจริงๆเลยอะแบบที่เขาไว้ชงมั้งหรืออะไรกากกาแฟอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ มาขัดนางก็บอกว่าใช้ดี เออ แก้วก็ได้มาประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะไปแบ่งให้นางใช้ ซึ่งได้มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าแก้วลืมอะไรเงี้ย ขอโทษด้วยนะคะ ก็เลยวันนี้จะมาเห่อกันให้ได้ดูกันนะคะ จริงๆแล้วเห่อไว้ใน Facebook Fanpage แล้วแหละ นี่เลย นี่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 นะจ๊ะ ก็มีสครับจากกากกาแฟแล้วเนาะ